สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ วิชานี้คือวิชาการงานอาชีพนะคะ เรื่องกระบวนการทำงานประดิษฐ์นะคะ กระบวนการทำงานประดิษฐ์เราต้องทำงานตามขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลงานที่ตรงตามความต้องการ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ ซึ่งกระบวนการทำงานประดิษฐ์มีขั้นตอนอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูมัทนาทรงศรีนะคะในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นป สอง ในเรื่องของการออกแบบของเล่นค่ะ นักเรียนคะถ้านักเรียนจะทำงานประดิษฐ์สักหนึ่งชิ้นนักเรียนทราบไหมคะว่าจะต้องมีวิธีการอย่างไรเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะก่อนที่นักเรียนจะทำงานประดิษฐ์ขึ้นมาสักหนึ่งชิ้นนะคะนักเรียนต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานก่อนนะคะขั้นตอนแรกเป็นการกำหนดปัญหาหรือความต้องการทำให้เรารู้ว่าเราต้องการทำสิ่งใดเหตุใดจึงต้องการทำสิ่งประดิษฐ์นั้นนะคะขั้นตอนที่สองเป็นการรวบรวมข้อมูลค่ะเป็นการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนและอุปกรณ์วัสดุในการทำงานประดิษฐ์นะคะและที่สำคัญเป็นการเลือกวิธีการทำงานด้วยค่ะข้อที่สามนะคะหลักการออกแบบและลงมือปฏิบัติงานค่ะซึ่งการออกแบบและลงมือปฏิบัติงานนั้นเรามีหลักการออกแบบอยู่ด้วยกันสี่หลักค่ะหนึ่ง ความคิดริเริ่มซึ่งเป็นความคิดที่แปลกใหม่แตกต่างจากความคิดเดิมนะคะประยุกต์ให้เกิดสิ่งใหม่และที่สำคัญไม่ซ้ำใครค่ะหลักที่สองนะคะความคิดละเอียดละออเป็นความคิดถี่ถ้วนรอบคอบได้ความคิดที่สมบูรณ์นะคะหลักที่สามความคิดคล่องตัวในการคิดเป็นการคิดหาคำตอบได้คล่องแคล่วรวดเร็วนะคะและใช้เวลาที่จำกัดหลักที่สี่ค่ะเป็นการคิดยืดหยุ่นในการคิดเป็นการคิดหาคำตอบได้หลายประเภทหลายแนวทางนะคะสุดท้ายแล้วค่ะหลักกระบวนการทำงานข้อที่สี่เป็นการประเมินผลงานเป็นการประเมินชิ้นงานว่าชิ้นงานนั้นๆสามารถใช้ได้เล่นได้และมีความคงทนหรือไม่นะคะถ้านักเรียนประเมินแล้วชิ้นงานชิ้นนั้นไม่สามารถเล่นได้ใช้ได้ หรือไม่มีความคงทน นักเรียนต้องหาวิธีการแก้ไขการประดิษฐ์ตั้งแต่ต้นนะคะนักเรียน นักเรียนคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำการออกแบบของเล่นด้วยตนเองนะคะหนึ่งเลย นักเรียนต้องทำการสำรวจความต้องการของตนเองนะคะ ว่านักเรียนต้องการประดิษฐ์ของเล่นอะไร และของเล่นชิ้นนั้นทำมาจากวัสดุอะไรนะคะ ต่อมาเลย เมื่อเราได้ของเล่นที่เราต้องการประดิษฐ์แล้ว เราต้องทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูลว่าของเล่นชิ้นนั้นใช้อุปกรณ์และวัสดุอะไรบ้าง และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะคะ เป็นวิธีการประดิษฐ์ชิ้นงานนั้นๆว่าทำอย่างไรนะคะ พอเราได้มาแล้วเรามาทำการวางแผนการทำงาน การประดิษฐ์เป็นขั้นเป็นตอน และลงมือปฏิบัติการทำของเล่นได้เลยค่ะ สุดท้ายเลยที่เด็กๆจะลืมไปไม่ได้ เป็นการประเมินชิ้นงานหรือผลงานของเล่นของนักเรียนเองนะคะ ว่าสามารถเล่นได้หรือไม่ ถ้าเล่นไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องทำการแก้ไขใหม่อีกครั้งตั้งแต่ต้นเลยนะคะนักเรียน นักเรียนคะ วันนี้คุณครูมีการประดิษฐ์ผลงานของเล่นมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ คืออะไรเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ คือหน้ากากแฟนซีค่ะ ก่อนอื่นเลย นักเรียนต้องทำการกำหนดปัญหาหรือความต้องการ และมองดูวัสดุรอบๆตัวเราว่ามีอะไรใกล้ตัวบ้าง อย่างเช่น กระดาษแข็ง กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษลังค่ะ ลำดับต่อมาเป็นการรวบรวมข้อมูล โดยนักเรียนต้องศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ว่ามีอุปกรณ์และวัสดุอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะ อุปกรณ์สำหรับการประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง กระดาษสี สอง เชือกหรือยางยืด สาม ดินสอ สี่ กรรไกร ห้า กาว และสุดท้ายเป็นเครื่องเจาะกระดาษนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับการเรียนรู้เรื่องหลักการออกแบบการประดิษฐ์ของเล่น คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้ความรู้และนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ ไปเป็นแนวทางในการประดิษฐ์ของเล่นกันนะคะนักเรียน
เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้ว ขอให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ